ด้วยประสบการณ์การเที่ยวเวียดนามมาหลายครั้งครับ ผมได้คิดโปรแกรมเที่ยวเวียดนามกลางดานังฮอยอัน แล้วก็บานาฮีลที่ดีที่สุดขึ้นมาครับ 22 มีนาคม 2025 ผมพาสมาชิกช่องหรือว่า FC ของพวกเราไปJourneyมาครับไป meeting แล้วก็เที่ยวเวียดนามกันในทริปที่ผมออกแบบเอง และคิดว่านี่แหละคือทริปเที่ยวบานาฮีลที่ดีที่สุดแล้วครับ ต้องบอกว่าช่องของพวกเราไปJourneyมาเนี่ยไปเที่ยวบานาฮีลกันทุกปี รีวิวลงช่องไปแล้ว 2 ครั้งนะครับได้รับการตอบรับอย่างดีมากๆขอบพระคุณนะครับในทุกๆครั้งที่ผ่านมานะครับพวกเราก็ไปเที่ยวในรูปแบบทัวร์นั่นแหละนะฮะนั่นทำให้ผมเนี่ยตกผลึกและเห็นส่วนดีแล้วก็ข้อด้อยของการเที่ยวทริปทัวร์ในแบบที่ผมไปมาทำให้เกิดความคิดว่างั้นก็สร้างโปรแกรมทัวร์ของตัวเองซะเลยดิโดยคอนเซปต์ของการเที่ยวครั้งนี้เนี่ยจะต้องมีอยู่ว่า 1 จะต้องไม่ตื่นเช้า ประเภท 6 7 8 ตื่น 6 กินข้าว 7 ล้อหมุน 8 โมง ไม่เอาทริปนี้เราจะต้องตื่นกันสายๆนอนกันแบบเต็มอิ่มเที่ยวกันสบายๆ 2 ครับเราจะต้องไม่มีการชะโงกทัวร์เด็ดขาดโดยเฉพาะบานาฮีลนั้นที่ผมไปทีไรแล้วก็รู้สึกว่าได้เที่ยวแค่นิดเดียวเองอะไม่สามารถเที่ยวได้ครบในครั้งเดียวหรือเที่ยวได้ไม่เต็มอิ่มเลยอะแทบทุกครั้งที่ทัวร์พาไปเนี่ยบนบานาฮีลเนี่ยก็ถึงตอนบ่าย2 โมงบ้างบ่าย3 โมงบ้างขึ้นไม่ทันไรสวนสนุกก็ปิดแล้วหลายๆอย่างหลายๆที่เนี่ยเราแทบจะไม่ได้เจอไม่ได้เล่นแล้วก็ไม่ได้ถ่ายรูปด้วยซ้ำนะตื่นเช้าๆมากินข้าวปุ๊บพาเราลงแล้วมาเหมือนให้รู้ว่ามาแค่นั้นมันน่าเสียดายแล้วก็ต้องมาซ้ำอีกหลายๆ ครั้งกว่าจะเที่ยวครบฉะนั้นทริปนี้เนี่ยผมจะให้ทุกคนไปเที่ยวกับผมขึ้นบานาฮีลกันตั้งแต่เช้าตรู่เลยและเราจะต้องอยู่บนนั้นเกิน 24 ชั่วโมงครับทุกคนจะได้อยู่บนบานาฮีลและมีเวลาเที่ยวและทำทุกๆ กิจกรรมบนนั้นอย่างเหลือเฟือ โดยไม่ต้องมีอะไรติดค้าง รวมถึงสถานที่เที่ยวดัง ๆ ที่อื่นในทริปนี้เนี่ยผมจะไม่มีการลงเที่ยว 30 นาที 1 ชั่วโมงขึ้นรถอะไรแบบนั้นเลย ทุกคนจะมีเวลาชิลๆในแต่ละที่และเที่ยวได้อย่างเต็มอิ่มครับ 3 ทริปนี้เนี่ยจะต้องไม่มีการเข้าร้านรัฐบาลลงร้านให้เสียเวลา เราจะเอาเวลาพวกนั้นนะครับไปเก็บไว้นอนดีกว่า หรือไม่ก็เที่ยวกันแบบเต็มๆที่และ 4 อาหารการกินเนี่ยจะต้องดีมากๆ ไปเมืองดานังทั้งที ทุกคนควรจะได้กินซีฟู้ดในรูปแบบเวียดนามแบบจัดเต็มกัน และ 5 สุดท้ายราคาจะต้องถูกกว่าการไปเที่ยวด้วยตัวเองครับรวมถึงหลังจบทริปนี้แล้วเพื่อนๆสามารถซื้อ route ที่ผมคิดเอง route นี้เนี่ยไปเที่ยวตามแบบพวกเราได้ และนี่คือทริปที่ดีที่สุดของการเที่ยวดานังบานาฮีลในรูปแบบของพวกเราไปJourneyมาครับ เที่ยวให้สนุกและมีความสุขกับทุกสถานที่กับพวกเราไปJourneyมาครับ ทริปนี้นะครับเริ่มจากที่ผมเนี่ยอยากจะพาคุณแม่แล้วก็คุณแม่ของแฟนผมไปเที่ยวภูเขาบานาฮีลสะพานมือที่ประเทศเวียดนามกันก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับก็เลยคิดว่านั้นจัดทริปทัวร์ให้แฟนคลับของช่องพวกเราไปJourneyมาเนี่ยไป meeting ที่ภูเขาบานาฮีลกันเลยซะดีกว่าครับโดยทริปนี้เนี่ยผมจะเป็นคนคิดแผนเที่ยวทั้งหมดนะครับแล้วให้ทางบริษัททัวร์ F Star Travel นะครับเป็นบริษัททัวร์ที่ผมไว้ใจเป็นคนจัดทริปให้ครับโดยทริปนี้นะครับเราจะไปเที่ยวกันแบบ 4 วัน 3 คืน นอนโรงแรม 5 ดาว 1 คืน นอน 4 ดาว 1 คืน แล้วก็นอนบนบานาฮีลอีก 1 คืน อาหารเนี่ยมีให้ทุกมื้อเลย แล้วก็เป็นแบบบุฟเฟ่ถึง 5 มื้อเลยทีเดียว เรื่องราคาค่าใช้จ่ายค่าตั๋วเครื่องบินค่าที่พักค่าขึ้นบานาฮีลค่าที่เที่ยวต่างๆเนี่ยเดี๋ยวทริปนี้นะครับผมจะแจกแจงให้หมดเลย จะได้เปรียบเทียบได้นะครับว่าถ้าเราไปเที่ยวด้วยตัวเองเนี่ยมันจะต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับแล้วที่ผมบอกว่าไปกับผมนั้นถูกกว่าไปเองนั้นจริงหรือเปล่านะเริ่มต้นทริปกันที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับผมแผนการเดินทางเอาไว้ให้ลูกทัวร์ของพวกเราเนี่ยไม่ต้องอดหลับอดนอนนะทุกคนเราจะมานัดเจอกันที่สนามบินกันตอน6โมงครึ่งนะครับโดยทริปนี้เนี่ยจะมีสมาชิกไปด้วยกันทั้งหมด 27 คนนะครับ รวมไกด์ไทยแล้วก็คุณฟ้าที่เป็นเจ้าของทัวร์ของ F Star Travel ก็จะไปดูแลพวกเราเป็นการส่วนตัวอีกด้วยครับ มาถึงนะครับทีมงานของ F Star Travel เนี่ยเขาก็มาคอยต้อนรับแล้วก็อำนวยความสะดวกนะครับในการเช็คอินโหลดกระเป๋าให้ทุกคนในทริปนะครับทริปนี้เนี่ยพวกเราจะบินไปกับสายการบินเวียดเจ็ตแอร์ไลน์นะและทุกคนที่ไปกับพวกเราเนี่ยก็จะได้น้ำหนักกระเป๋าคนละ 20 กิโลนะครับพอพูดถึงกระเป๋าเดินทางนะครับทริปนี้เนี่ยผมมีของเล่นใหม่มาด้วยนะครับแต่ผมเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับแม่ผมแย่งเล่นตลอดทริปเลย นั่นก็คือ airwheel se3sl นะครับเป็นกระเป๋าเดินทางอัจฉริยะนั่นเองนะครับหรือกระเป๋าเดินทางที่ขี่ได้นั่นแหละ airwheel se3sl เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยทุกคนได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆด้วยนะมีน้ำหนักเบาลงถึง 15% ครับผมเนี่ยเอาไปใช้จริงๆจังๆมาในทริปนี้นี่แหละขึ้นเครื่องบินได้แบบแน่นอนนะครับเพราะว่า airwheel se3sl เนี่ยผ่านมาตรฐานสมาคมขนส่งทางอากาศระหว่างประเทศหรือว่า IATA ในทุกๆข้อเลยนะครับเพียงแค่เวลาเรานำไปเที่ยวเนี่ยเราเอาแบตเตอรี่ออกนะครับตอนที่เราต้องตรวจสัมภาระแล้วก็ตอนขึ้นเครื่องเท่านั้นเองทุกคนเราก็สามารถเอาไปเที่ยวแล้วก็ขึ้นเครื่องบินได้แบบทุกที่เลยนะครับตัวกระเป๋าเนี่ยมีขนาด 20 ลิตรนะครับใส่ของได้แบบจริงๆจังๆนะแถมเวลาขึ้นเครื่องบินเนี่ยเราก็เก็บไว้ด้านบนที่เก็บสัมภาระได้แบบสบายๆเท่าๆกับกระเป๋า carry-on ใบอื่นๆทั่วๆไปเลยนะครับความเร็วสูงสุดเนี่ยก็แค่ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับไม่เร็วแล้วก็ไม่ช้าจนเกินไปขับขี่ง่ายๆด้วยปุ่ม 2 ปุ่มเท่านั้นเองอย่างคุณแม่ผมเนี่ยยังเล่นได้แบบสบายๆเลยนะครับแถมยังชอบแล้วก็ love มากๆด้วยทริปนี้เนี่ยแย่งผมเล่นนะครับเอาไปขี่ตลอดทั้งทริปเลยนะครับก็สบายๆไปนะไม่ต้องเดินนะแม่ผมนะครับ airwheel se3sl เนี่ยรับน้ำหนักได้ 95 กิโลกรัมนะครับอ้วนๆแบบผมเนี่ยก็ขี่ได้สบายๆจ้ะถ้าใครชอบแล้วก็อยากจะลองเล่นแบบผมบ้างนะครับเดี๋ยวผมแปะพิกัดการซื้อไว้ให้ในคำอธิบายด้านล่างนะครับนี่ก็รีวิวการเที่ยวมา 5 นาทีแล้วนะครับเครื่องบินยังไม่ขึ้นเลยนะครับเอ้าไปเที่ยวกันต่อทุกคนขึ้นเครื่องบินกันตอน 8:10 น.นะครับใช้เวลาบินแค่1ชั่วโมง45 นาทีเท่านั้นเองนะครับก็มาถึงสนามบินนานาชาติดานังกันตอน 10 โมงเช้าครับซึ่งถ้าเพื่อนๆไปเองตรงนี้เนี่ยก็จะเกิดค่าใช้จ่ายแรกนะครับนั่นก็คือค่าตั๋วเครื่องบินนั่นเองนะตั๋วเครื่องบินในกรณีไปด้วยตัวเองนะครับแบบไม่รวมน้ำหนักนะครับประมาณว่าถ้าเอาเสื้อผ้าไปเล็กๆน้อยๆกระเป๋าใบเล็กๆขึ้นเครื่อง carry on ไปค่าตั๋วไปกลับเอาแบบเวลาเดียวกับที่พวกเราไปนะครับถูกที่สุดอยู่ที่ 4,934 บาทแต่ถ้าเพื่อนๆจะเอาน้ำหนักแบบโหลดใต้เครื่องเหมือนที่พวกเราไปในทริปนี้นะครับก็จะต้องจ่ายที่ 6,200 บาทนะครับเอาเป็นว่าค่าเครื่องบินเนี่ยตีซะ 5,000 บาทต่อคนก็แล้วกันนะมาถึงเวียดนามเนี่ยเผื่อเวลาไปเลยนะตม.เวียดนามเนี่ยครับอย่างน้อยเลยนะฮะ1ชั่วโมงนะถ้าโชคดีมีชัยฟลุกตรงเจอกับเครื่องบินนักท่องเที่ยวเกาหลีเขาที่มาลงนะก็จะบันเทิงหน่อยๆทุกคนแถวก็จะยาวแล้วก็ช้ามากแม่ตม.เวียดนามนี่ดึงหน้าแล้วก็เก๊กดุนานมากๆนะทุกคนกว่าจะหลุดออกจากตม.มาได้แล้วก็มารับกระเป๋าเนี่ยก็ 11:30 นเข้าไปแล้วนะครับงานนี้ได้กระเป๋าแล้วเนี่ยผมก็รีบรวบรวมเพื่อนๆนะครับไปเจอไกด์เวียดนามที่ด้านนอกนะครับงานนี้บอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยขอไกด์เวียดนามที่พูดเก่งแล้วก็ยิ้มเก่งมาเพื่อทริปนี้โดยเฉพาะเลยก็หลังจากเจอไกด์แล้วเนี่ยก็ไม่รีลาเยอะนะครับผมรีบพาเพื่อนๆเนี่ยขึ้นรถกันนะครับเพราะว่ายืนรอตม.มาเนี่ยก็นานเป็นชั่วโมงแล้วนะครับอยากให้ขึ้นรถไปพักผ่อนกันนะบนรถครั้งนี้เนี่ยมีเครื่องดื่มให้ฟรีนะครับอาจจะไม่เหมือนที่อื่นนะ F Star เขาจัดมาให้ทั้งเครื่องดื่มน้ำอัดลมน้ำแก๊กฮวยแบบมีฟองน้ำเปล่านะบนรถดื่มได้เลยไม่อั้นในงานนี้รวมทั้งไกด์เนี่ยเขาก็ขึ้นมาแนะนำตัวนะครับแล้วก็แนะนำโปรแกรมกันแบบคร่าวๆว่าทริปนี้เดี๋ยวเราไปไหนกันบ้างตรงนั้นเนี่ยใครอยากจะแลกเงินเนี่ยก็แลกกันได้บนรถเลยนะครับ rate เนี่ยบอกเลยวันนั้นนี่ดีกว่าตามร้านสีเขียวที่แลกกันที่ห้างอีกนะผมนี่ยังเสียดายเลยที่แลกที่ห้างมานะรู้งี้มาแลกกับไกด์เวียดนามดีกว่าซิมมือถือก็เหมือนกันนะครับใครที่ไม่ได้เปิดโรมมิ่งนะครับไกด์เวียดนามเขาก็เตรียมจัดหามาให้พวกเราเรียบร้อยแล้วนะที่แรกเลยนะครับที่ผมจะพาเพื่อนๆไปหลังจากลงเครื่องนั้นก็คือไปกินข้าวกันก่อนครับกองทัพเนี่ยต้องเดินด้วยท้องแล้วจะนายจ้างานนี้เนี่ยมาถึงเมืองดานังเมืองติดทะเลทั้งทีนะครับก็ต้องพาลูกทัวร์ไปกินซีฟู้ดอาหารทะเลกันตั้งแต่มื้อแรกกันเลยทุกคนชอบทุกคนทานได้ทุกคนอร่อยยกเว้นผมคนเดียวฮะ <laughs> คนจัดทริปกินไม่ได้ครับทุกคนคือผมเนี่ยไม่กินสัตว์น้ำนะครับเพื่อนๆกุ้งปลาปูอะไรเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่เคยกินเลยตั้งแต่เกิดแต่ก็ไม่ต้องอดนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะขออนุญาตสอนแล้วก็บอกเล่าให้เพื่อนๆที่ทานยากแบบผมนะฮะโดยเฉพาะเวลาไปเที่ยวกับทัวร์ที่เรารู้สึกว่าเราเนี่ยเลือกอาหารเองไม่ได้มื้อไหนกินไม่ไหวมื้อไหนทานไม่ได้อย่าอดอย่าทนอย่านอยนะครับเทคนิควิธีการแก้ง่ายมากฮะเดินไปบอกไกด์ครับทุกคนไกด์ครับไกด์ขาดิฉันผมกินไม่ได้ช่วยสั่งอาหารให้เราหน่อยในแบบที่ผมทานได้นะครับช่วยหน่อยเดี๋ยวจ่ายเองก็ได้อะไรแบบนั้นนะครับเอาจริงๆนะครับทัวร์ส่วนใหญ่แม้จะบอกแบบนั้นเนี่ยเขาก็ไม่เก็บเงินกับเราด้วยซ้ำนะครับเพราะเขารู้ว่าเราทานไม่ได้นะครับเขาก็อยากช่วยหมดแหละจะไข่เจียวเอยหมูทอดเอยอาหารง่ายๆเขาสามารถสั่งให้เราได้นะครับเพื่อนๆจำไว้ว่าทานไม่ไหวอย่านิ่งอย่าหน่อยนะครับทุกคนพอทานอาหารกันเสร็จเนี่ยนะครับผมเนี่ยก็แนะนำเพื่อนๆนะครับว่าทานเสร็จแล้วเนี่ยเข้าห้องน้ำแล้วออกไปเดินร้านโชห่วยข้างๆร้านอาหารกันการเดินไปซื้อของในร้านโชห่วยเวียดนามเนี่ยครับถือเป็นการเปิดหูเปิดตาดีนะครับทุกคนเราจะได้รู้ว่าคนเวียดนามเนี่ยเขาซื้อของกินซื้ออะไรกันยังไงมีอะไรกินบ้างนะครับดูวิถีชีวิตไปด้วยนะประเทศเวียดนามเนี่ยเขายังเป็นประเทศที่ชอบแล้วก็นิยมร้านโชห่วยอยู่นะทุกคนเวียดนามไม่ได้มีเซเว่นเยอะแบบบ้านเรานะครับอย่างดานังเนี่ยไม่มีเซเว่นเลยเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยคือมีน้อยมากนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ในนครใหญ่ๆอย่างเช่นนครโฮจิมินห์นะครับก็จะมีนะครับแต่ก็จะมีบอกแล้วว่าสาขาคือน้อยจริงๆคนเวียดนามเนี่ยนิยมร้านโชห่วยมากกว่ามินิมาร์ทก็เพราะว่าคนเวียดนามเนี่ยซื้อของที่ร้านไม่มากนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเวียดนามยังนิยมระบบเครดิตนะครับเชื่อไว้ก่อนจ่ายทีหลังอะไรแบบนั้นนะรวมถึงความผูกพันทางด้านวัฒนธรรมของคนใกล้ชิดใกล้บ้านอะไรแบบนี้ก็มีส่วนมากๆที่ทำให้ร้านโชห่วยของเวียดนามเนี่ยยังมีอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้วก็ตีมินิมาร์ทข้ามชาติต่างๆนะครับที่จะมาเปิดในเมืองบ้านของเขาเนี่ยนะครับทำให้หนีไปหมดเลยนะ
กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะอิ่มหมีพีมันนะ และตอนนี้ทุกคน <laughs> ให้ความสนใจกับร้านมินิมาร์ทข้างๆร้านข้าวเรามากๆ <laughs> อยู่ในนี้กันหมดเลยตอนนี้ ละลายเงินดองกันอยู่
คือ ใช่อยากใช้เงินดองเรื่องของเรื่องและเรามีเมนูแนะนำ
ใช่ ใครมาอย่าพลาด เพื่อนๆก๊อฟต้องบอกก่อน โยเกิร์ตที่เวียดนามอร่อยนะ อร่อยมากก๊อฟมาทีไรที่ถ้าใครสายโยเกิร์ตอะอยากให้มาลองเขาอร่อยทุกรสชาติ โดยเฉพาะนี่จ้ะ โยเกิร์ตข้าวเหนียวดำ
ถือเป็น signature ของเวียดนามครับ
ตอนที่กินครั้งแรกอะคิดว่าแบบเฮ้ยโยเกิร์ตกับข้าวเหนียวดำมันจะเข้ากันยังไงวะ แต่พอกินแล้วมันอร่อยมันดีนี่ มันนัวมากบอกเลย
แล้วถ้าใครตามรูทนี้แล้วได้กินร้านอาหารร้านนี้ ตรงมาข้างๆร้านเลยประมาณ 5 เมตร ก็จะมีโยเกิร์ตข้าวเหนียวดำให้ได้ริมรองกัน แล้วตอนนี้หลายๆคนก็เริ่มไปซื้อตาม เพราะว่า
ใช่
พอซื้อมาเราเพิ่งมาชิมไงเราไม่รู้ว่าเจ้านี้ยี่ห้อนี้อร่อยหรือเปล่า
มัน เหมือนที่เราเคยกินไหม
แต่ปรากฏว่า
ยี่ห้อนี้นะเนี่ย
อร่อยครับ
ดีอ่ะ
<laughs> อร่อยไหมครับมื้อนี้เป็นไงบ้าง
อร่อยครับ
อร่อยค่ะ
แต่ถามว่ามันแซ่บเหมือนบ้านเราไหมมันก็ไม่ได้แซ่บแต่
แต่เขาน่าจะปรับมาแล้ว
กินได้น่าจะปรับมาแล้ว
โอเคแล้วนะ
เป็นการปูพื้นฐานมื้อแรกนะสำหรับมื้อแรกว่าก็แบบ
ใช่ ดี
อาหารคล้ายๆไทยหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
แต่ความคิดว่าอาหารเวียดนามมันน่าจะแบบจืดๆไหม
ยังไม่เจอเวียดนามแท้ไง
ใช่ไหม
ยัง
เออความรู้คิดมาตั้งแต่ตอนแรกอ่ะคิดว่าโอเคพี่คิดมื้อนี้ดี
ดี
อร่อยค่ะ
กินได้กินได้
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยอันนี้อร่อยอันนี้มาต้องลอง
อันนี้อร่อยอร่อยเออ แปลกแต่ดี
ต้องลองต้องลอง
แปลกแปลกแต่ดีอันนี้
อร่อยแบบ
ปกติบ้านเราข้าวเหนียวแดงกินกับน้ำกะทินะคะ
ดี แปลก
แต่ว่าที่เราทานกับโยเกิร์ต ความผสมที่ลงตัว
มาถึงโปรแกรมแรกที่ผมจัดให้ลูกเพจของผมนะครับมาเที่ยวกันในทริปนี้นะครับ <laughs> คลิปปาไป10 นาทีแล้วเพิ่งจะโปรแกรมแรกนะครับ <laughs> โดนคอมเมนต์ด่าแน่เลยคริสโปรแกรมแรกครับและนี่เป็นโปรแกรมเดียวของการท่องเที่ยวในวันนี้ครับนั่นคือการเข้าโรงแรมนอนครับทุกคน <laughs> ไม่มุกนะอันนี้เรื่องจริงครับทุกคนเข้าโรงแรมนอนแต่ว่าโรงแรมที่ผมจะพาทุกคนไปพักในวันนี้ครับมันไม่ได้ธรรมดาฮะเพราะนี่คือโรงแรมที่เป็นทั้งสถานที่ท่องเที่ยวเป็นทั้งที่พักผ่อนที่ถ่ายรูปที่กินข้าวเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอะไรเนี่ยนั่นแหละครับโรงแรมแห่งนี้ครับชื่อว่าโรงแรมมิคาสกิรีสอร์ทแอนด์สปาชื่อโคตรยาวโรงแรมมาตรฐาน 5 ดาวนะครับจริงๆน่าจะเป็น 6 ดาวด้วยซ้ำคือโรงแรมแห่งนี้เป็นโรงแรมของเครือมิคาสกิกรุ๊ปจากประเทศญี่ปุ่นนะครับรัฐบาลของเวียดนามเนี่ยเชิญทางมิคาสกิกรุ๊ปนะครับมาตั้งโรงแรมไว้ที่ดานังแห่งนี้โรงแรมมีขนาดใหญ่ถึง 61 ไร่ครับทุกคนตัวโรงแรมมีทั้งหมด 22 ชั้นมีสวนน้ำในร่มขนาดใหญ่ที่ชื่อว่ามิคาสกิวอเตอร์พาร์ค365 อยู่ภายในโรงแรมด้วยมีบ่อออนเซ็นสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆด้วยนะครับทุกคนและยังมีสระว่ายน้ำบนดาดฟ้าที่ชื่อว่า Infinity Pool Infinity อะไรประมาณนี้ฮะอีกนะบนชั้น 22 มีสระว่ายน้ำวนนะครับขนาด 20 ไร่อยู่ด้านหน้าพร้อมสวนน้ำของเด็กเอาไว้ให้เล่นนะครับแถมมีสระว่ายน้ำจำลองที่เป็นภูเขาไฟฟูจิอีกต่างหากไม่หมดนะฮะมีสระว่ายน้ำริมทะเลแล้วก็มีบาร์ริมทะเลให้เราด้วยนะโรงแรมตกแต่งด้วยสไตล์ญี่ปุ่นทั้งหมดเลยเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับทีละจุดเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันต้องบอกก่อนนะครับว่าทัวร์ทั้งหมดที่ขายอยู่ในประเทศไทยตอนนี้ทุกคนมีแค่ที่เดียวนั่นคือของ F Star Travel นะครับที่เขาขายรูทการเที่ยวที่ดานังและก็พาพวกเราเข้าโรงแรมแห่งนี้นะครับซึ่งผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปีที่แล้วเพียงแต่ว่าเมื่อปีที่แล้วที่ผมมาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมได้อยู่โรงแรมแห่งนี้อย่างไม่เต็มที่เท่าที่ควรนะทุกคนผมใช้ Facility หรือว่าไม่ได้พักผ่อนจริงๆจังๆเท่าไหร่กับโรงแรมที่มันทั้งสวยแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมีเครื่องเล่นมากมายขนาดนี้ผมก็เลย plan ทริปนี้ว่าโอเคเดี๋ยวเราลงเครื่องนะแล้วโรงแรมมิคาสกิเนี่ยเขาให้เช็คอินตอนบ่าย 2ใช่ไหมผมจะพาทุกคนเข้าโรงแรมตอนบ่าย 2พอดีเลยแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเข้าห้องพักผ่อนกันไปเล่นน้ำไปแช่ออนเซ็นหรือจะไปถ่ายรูปริมทะเล อะไรก็ได้ที่เราอยากทำครับจริงๆจังๆแล้วก็ให้ใช้เวลาอยู่ในนั้นอยู่ในโรงแรมแห่งนี้นะครับนานๆใช้ให้มากที่สุดเลยวันนี้ผมก็เลยไม่ plan โปรแกรมไปเที่ยวที่อื่นเลยทุกคนคือจะมีนัดกินข้าวกันต่ออีกทีแค่1 ทุ่มเท่านั้นถือเป็นการพักผ่อนจากการเดินทางไปในตัวด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องพักกันนะครับห้องที่ทุกๆคนจะได้ในทริปนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับไม่ต่างกันเลยนะครับความต่างเนี่ยจะมีแค่จำนวนเตียงเท่านั้นเองอย่างห้องคุณแม่ผมเนี่ยก็จะมี3เตียงนะครับเพราะว่าพวกท่านมากัน3คนนอกนั้นก็จะเป็นรูปแบบเตียงใหญ่หรือเตียงคู่แค่นั้นความกว้างก็คือกว้างเหมือนกันหมดนะครับกว้างมากๆห้องบอกเลยมีห้องแต่งตัวด้วยมีโซฟานั่งเล่นห้องน้ำสุขภัณฑ์ต่างๆใช้แบบญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับโถส้วมอะไรเงี้ยเป็นแบบกดเหมือนญี่ปุ่นเขาใช้เลยมีระเบียงนะครับแล้วก็ที่ระเบียงก็มีอ่างน้ำให้แช่อีกต่างหากและวิวเนี่ยก็จะเหมือนกันทุกห้องนะครับเพราะว่าโรงแรมมิคาสกิแห่งนี้เนี่ยจะมีห้องพักแค่ฝั่งเดียวทุกคนและทุกห้องก็จะมีวิวที่หันหน้าเข้าหาทะเลทั้งหมดทุกห้องเลยนะครับไม่ต้องห่วงเลยว่าใครจะได้ห้องดีหรือห้องแย่ทุกๆห้องเหมือนกันหมดครับมาที่เรื่องค่าใช้จ่ายกันดีกว่าครับหลังจากที่เราลงเครื่องบินเนี่ยมีค่าใช้จ่ายไปแล้ว 5,000 บาทใช่ไหมฮะจากค่าตั๋วเครื่องบินเนาะก็จะมีค่าแท็กซี่อีกนะครับโดยค่าแท็กซี่จากสนามบินนานาชาติดานังมาที่โรงแรมมิคาสกิเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนะครับ 7,200 ดองถึง 115,000 ดองนะครับเพราะว่าอยู่ห่างประมาณ 10 กิโลเมตรแล้วก็ต้องใช้เวลาประมาณ 20-25 นาทีนะครับโดยราคาที่ผมบอกว่าประมาณเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับสภาพจราจรนะครับแล้วก็อัตราค่าโดยสารนะแต่โดยรวมแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะ100-160 บาทส่วนค่าอาหารกลางวันเนี่ยผมตีให้แค่100 บาทก็พอแล้วกันนะฮะเพราะว่าบางทีอาจจะกินข้าวข้างทางอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณ100นะครับส่วนค่าโรงแรมมิคาสกิโฮเทลนะครับจะตกอยู่ที่ห้องละ 6,400 บาทต่อห้องนะครับรวมอาหารเช้านะทุกคนณตอนนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายที่มีทั้งหมดในการที่เราจะมาเที่ยวด้วยตัวเองนะถ้ามาเที่ยวด้วยตัวเองจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ 11,600 บาทนั่นเองฮะหลังจากที่ผมปล่อยให้ลูกเพจเนี่ยเข้าห้องกันนะครับผมก็ไม่ได้นัดหมายอะไรนะครับก็ปล่อยฟรีเลยให้ทุกคนได้พักผ่อนกันตามอัธยาศัยนะครับโดยที่มีเวลาสัก 4-5 ชั่วโมงนะครับก่อนที่จะทานอาหารเย็นกันนะครับก็แยกย้ายกันไปเล่นน้ำกันแต่ละที่นะครับโดยก่อนหน้านั้นเนี่ยผมแล้วก็ไกด์นะครับได้อธิบายมุมต่างๆของโรงแรมไปเรียบร้อยแล้วบนรถนะครับว่าตรงไหนน่าสนใจบ้างอยู่ชั้นอะไรไปอย่างไรนะครับ guideline บนรถเรียบร้อยนะฮะก็เดี๋ยว guideline เพื่อนๆฟังตรงนี้เลยกันแล้วกันนะครับโดยมุมที่ผมคิดว่าน่าสนใจที่สุดนะครับแล้วก็ผมก็พาคุณแม่ไปนะครับโดยที่ผมเนี่ยให้คุณแม่เปลี่ยนชุดยูกะตะนะครับเขาจะมีให้ทุกห้องอยู่แล้วนะชุดนี้นะครับแล้วก็กดลิฟต์ลงมาด้านล่างแล้วก็เดินไปด้านหลังของโรงแรมนะครับเราก็จะไปเจอกับทางเข้าสวนน้ำขนาดใหญ่ของที่นี่นะครับนั่นก็คือมิคาสกิวอเตอร์พาร์ค365นั่นเองนะครับเราก็ใช้ wristband ที่อยู่ที่มือข้อมือเราเนี่ยฮะซึ่งตอนที่แจกห้องเนี่ยเราก็แจกให้คนละอันนะครับเป็นตั๋วในการผ่านเข้าไปด้านในนะครับพอเดินเข้ามาเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเจอกับสวนน้ำขนาดเบ้งเลยนะครับเด็กหนวดอย่างผมเนี่ยเห็นแล้วอยากเล่นเลยโดยข้างในนั้นมันใหญ่มากทุกคนใหญ่กว่าที่เห็นใน ภาพตรงนี้อีกนะครับก็จะมีทะเลจำลองนะครับมีสไลเดอร์มังกรขนาดสูงใหญ่เลยทีเดียวแล้วก็จะมีคล้ายๆกับแกรนด์แคนยอนนะครับที่ใช้ห่วงยาง2คนนั่งเล่นกันอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นสไลเดอร์ลงมาอันนี้ก็น่าเล่นน่าสนุกมากแต่แถวนั้นเนี่ยก็จะมีสระว่ายน้ำมีบ่อน้ำวนที่เราสามารถวนอยู่ในตัวอาคารนะครับแล้วก็วนออกมาด้านนอกอาคารด้วยนะน่าเล่นดีนะน่าสนุกนะครับก็เหมาะกับวัยรุ่นแล้วก็เด็กๆมากเลยนะครับแต่ว่าผมพาคุณแม่ไปใช่ไหมก็เลยไม่ได้เล่นส่วนนั้นนะครับเราก็จะเดินเข้ามาในตัวอาคารซึ่งอยู่ด้านในตัวสวนน้ำตรงนั้นแหละนะครับตรงนั้นเนี่ยก็จะมีชั้นที่1เนี่ยเขาจะเป็นศูนย์อาหารนะครับส่วนชั้นที่2เนี่ยก็จะเป็นตู้เกม arcade นะครับมีพวกตู้กาสปองตู้เกมเต็มไปหมดเลยนะครับส่วนชั้นที่4นะครับกดมาชั้น4ก็จะเป็นออนเซ็นนั่นเองนะครับโดยออนเซ็นตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นออนเซ็นที่เป็นออนเซ็นรวมครับซึ่งเราจะไม่ต้องแก้ผ้าลงนะครับไว้ใจได้สบายใจได้นะเราสามารถใส่ชุดว่ายน้ำหรือว่าชุดทั่วไปเนี่ยลงออนเซ็นบ่อรวมตรงนั้นได้นะครับแล้วก็จะมีออนเซ็นแท้ๆนะครับที่เป็นออนเซ็นที่แบบแยกห้องชายหญิงนะครับเหมือนว่าออนเซ็นส่วนนั้นเนี่ยอาจจะต้องแก้ผ้าลงนะผมไม่ confirm นะครับอันนี้ถ้าใครไปก็ลองบอกกันบ้างแล้วกันนะครับว่าได้เข้าไปไหมเพราะว่าผมไม่ได้พาแม่ๆผมเข้าไปนะครับพาแค่ลงแช่บ่อออนเซ็นรวมก็ฟินแล้วนะตรงนั้นเนี่ยน้ำมันก็ร้อนพอดีพอดีแล้วแม่ผมก็ชอบด้วยได้ถ่ายรูปด้วยนะครับก็สบายๆนะตรงนั้นซึ่งแต่ละบ้านแต่ละคนเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้มาส่วนนี้ก็ได้นะครับทุกคนเพราะว่ามันมีที่ให้เราเล่นมีที่ให้เราทำอะไรถ่ายรูปเนี่ยเยอะมากนะครับหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไปเล่นน้ำกันที่ต่างๆกันนะครับง่ายหน่อยก็คือด้านหน้าโรงแรมนั่นแหละหน้าโรงแรมมันจะมีอย่างที่ผมบอกเนาะมีสระน้ำวนขนาดใหญ่มีสระว่ายน้ำหลายที่เลยแล้วก็มีสระแบบสระเด็กอะไรอย่างนั้นนะครับแต่ว่าหน้าโรงแรมผมบอกเลยว่าอากาศมันหนาวนะทุกคนลมแรงด้วยแล้วก็น้ำตรงนั้นจะไม่ใช่น้ำอุ่นนะจะเป็นน้ำเย็นนะครับเพราะฉะนั้นมันจะหนาวมากๆนะครับส่วนใครที่อยากจะไปริมทะเลนะครับไปเล่นน้ำริมทะเลเพราะว่าริมทะเลก็มีสระว่ายน้ำอีก1สระ2สระตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะมีรถกอล์ฟของโรงแรมนะครับเป็นคอยรับส่งให้เรานะจากตรงหน้าโรงแรมเพื่อขับไปยังหน้าหาดไปส่งเรานะก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับจะมีรถวิ่งอยู่ตลอดเลยแล้วก็มีคนคอยดูแลให้เราเนี่ยตลอดเวลาไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะครับที่หน้าหาดเนี่ยมีมุมถ่ายรูปเพียบเลยทุกคนมีบาร์มีร้านอาหารพิซซ่าเตาถ่านเนี่ยอร่อยเลยทีเดียวตรงนั้นใครไปก็อย่าพลาดเลยนะฮะตรงนี้นะส่วนอีกจุดนะครับที่ผมชอบมากๆเลยนะครับเป็นจุดที่ถ่ายรูปสวยวิวก็สวยสาย IG สายถ่ายรูปสายอวดโซเชียลห้ามพลาดเลยก็คือสระว่ายน้ำบนดาดฟ้าของโรงแรมที่เขาเรียกกันว่า Onsen Infinity Pool ครับจะตั้งอยู่ที่บนชั้น 22 ของอาคารหลักของโรงแรมนะทุกคนโดยเขาเนี่ยจะมีการออกแบบนะครับให้เป็นสระว่ายน้ำที่เป็นแบบ Infinity เลยทำให้เราเนี่ยเห็นทัศนียภาพของอ่าวดานังได้แบบสุดลูกหูลูกตาสวยมากครับทุกคนแถมตัวสระว่ายน้ำแห่งนี้นะครับยังเป็นสระว่ายน้ำที่เขาควบคุมอุณหภูมิให้อุ่นอยู่ตลอดเวลาครับเวลาหน้าหนาวหรือว่าอากาศเย็นนะครับอุณหภูมิของน้ำเนี่ยจะอยู่ที่ 30-32 ลงเล่นน้ำตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่ารู้สึกดีแล้วก็สบายสุดๆแช่ได้ทั้งวันนะครับนอกจากนี้เนี่ยเขายังมีบริการคาเฟ่ and bar ที่อยู่ติดกับสระว่ายน้ำนะครับให้เราไปนั่งเล่นนั่งดื่มเครื่องดื่มหรือว่าสั่งอาหารมาทานก็ได้รวมถึงเขายังมี floating ด้วยทุกคนนะก็คืออาหารถาดลอยน้ำที่บ้านเราชอบมาถ่ายรูปมันนะฮะที่นี่เขาก็มีนะครับมีให้เราสั่ง floating มาถ่ายรูปกับวิวสระว่ายน้ำบนดาดฟ้าตอนเช้าๆเพื่ออวดโซเชียลเก๋ๆอะไรแบบนี้ก็ได้อีกนะงานนี้เนี่ย Floating นะครับไอคิดไม่สนนะครับคิดสนแต่เบอร์เกอร์ครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะจ๊ะนายจ๋าแล้วนะครับนอกจากนั้นสิ่งที่ผมชอบอีกที่หนึ่งก็คือบนนั้นเนี่ยเขาจะมีบ่อออนเซ็นขนาดกลางด้วยลงได้สักประมาณ 4-5 คนประมาณนั้นมีถึง 2 อ่างนะครับให้เราแช่ตัวตรงนั้นด้วยและผมชอบตรงอ่างนี้สุดๆเพราะว่ามันร้อน <laughs> ร้อนเลยแหละร้อนมากๆถ้าคนที่ไม่ชอบอ่างร้อนๆเนี่ยลงแล้วแบบไม่ไหวนะครับตรงนี้คือร้อนเลยพอลงแล้วเนี่ยมันช่วยแบบ คลายกล้ามเนื้อผมได้ดีมากๆทุกคนเหนื่อยๆอย่างนี้นะมัน ต้องออนเซ็นสินะ <laughs> นอกจากนี้นะครับโรงแรมมิคาซึกิเนี่ยภายในตัวโรงแรมนะครับเขายังมีร้านอาหารร้านปิ้งย่างชาบูสไตล์ญี่ปุ่นให้บริการด้วยนะครับเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยถึงแม้พวกเราจะนัดเพื่อนๆสมาชิกกันตอน1 ทุ่มเพื่อไปทานอาหารนะครับแต่ถ้าบ้านไหนเขาอยากจะทานอาหารภายในโรงแรมหรือว่าอยากจะกินข้าวริมสระน้ำหรือว่าอยากจะกินข้าวริมทะเลเนี่ยพวกเราก็ปล่อยนะครับเพียงแต่ว่าแค่ไลน์มาบอกพวกเราเฉยๆว่าไม่ไปกินข้าวนะครับคุณคิสอะไรแบบนั้นเนี่ยเราก็ปล่อยฟรีได้สบายอยู่แล้วนะครับไม่ได้มีกำหนดว่าทุกคนเนี่ยจะต้องไปกับทัวร์ตลอดนะฮะซึ่งพอ1 ทุ่มตรงที่เป็นเวลานัดนะครับทริปนี้เนี่ยก็กลับเป็นว่าทุกคนทุกบ้านเลยนะไม่มีใครออกไปเที่ยวเองนะมากันครบหมดเลยเพื่อจะไปทานอาหารเย็นกันนะครับก็ขึ้นรถไปกินอาหารเย็นกันนะครับมื้อนี้ก็เป็นซีฟู้ดแล้วก็เป็นโต๊ะจีนอีกเช่นเคยนะฮะกินกันให้เบื่อไปข้างนึงเลยสำหรับซีฟู้ดที่เมืองดานังนะก่อนจะกลับห้องเนี่ยผมก็ไม่ลืมนะครับที่จะพาไปหามินิมาร์ทนะครับอันนี้ต้องใส่ใจหน่อยเพราะว่าในฐานะที่ผมเคยเป็นลูกทัวร์มาก่อนผมเข้าใจเลยว่าเวลาก่อนนอนหรือว่าแบบมาที่เที่ยวมาวันแรกๆเนี่ยอยากจะตุนเสบียงตุนขนมนะบางทีเอาไว้ทานบนรถบ้างหรือว่าเอาไว้ทานบนห้องก่อนนอนอย่างนู้นอย่างนี้หรือว่าจะมีเครื่องดื่มที่มีฟองเหลืองๆอะไรแบบนั้นนะครับทานก่อนนอนก็เข้าไปซื้อกันเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็กลับโรงแรมพักผ่อนกันเป็นอันจบวันแรกของการเดินทางของทริปนี้ของพวกเราไปJourneyมาในทริปที่ผมเป็นคนคิดขึ้นนะครับทริปนี้ยังไม่จบนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าให้ผม voice over ยาวๆแบบนี้นะครับการที่ผม voice over มาถึงตอนนี้20 กว่านาทีเนี่ยมันค่อนข้างเหนื่อยครับการทำคลิปแบบนี้เหนื่อยมากทุกคนเพราะว่ามันจะต้องคิดบทนะครับลงเสียงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจจะยื้อเอาเป็น EP 2 EP 3 นะสำหรับใครที่ชอบดูอะไรยาวๆเนี่ยรอผมตัดจบทุก EP ผมก็จะเอามารวมนะเป็น EP ใหญ่แล้วก็เป็น EP ที่เพื่อนๆสามารถดูได้ตั้งแต่ต้นยันจบนะครับเป็นตามสไตล์ของพวกเราไปJourneyมานะก็รอดู EP ใหญ่ก็ได้นะครับแต่ถ้าใครแบบเบื่อๆก็ดู EP นี้ไปก่อนถือว่ามาทำความรู้จักกับมิคาซึกิโฮเทลนะจริงๆมิคาซึกิโฮเทลมีอะไรมากกว่านี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ EP หน้านะครับมีเรื่องของพวกอาหารเช้าแล้วก็มีสถานที่สำหรับการถ่ายรูปอะไรอีกนะสำหรับโรงแรมแห่งนี้นะครับ EP หน้าเดี๋ยวพาไปเที่ยวกันยาวๆเยอะเลยเพราะว่าวันที่2ของการเดินทางที่ผมคิดค้นทริปนี้ขึ้นนะครับการเที่ยวภายในเมืองดานังจะไปอยู่ในวันที่2เกือบทั้งหมดเลยครับทุกคนสำหรับ EP นี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเจอกัน EP หน้าครับเดี๋ยวผมรีบตัดรีบลงให้ฮะไม่ต้องห่วง